เบื่อว่ะผู้หญิงตบกันแย่งเราอีกแล้ว
โอ้พอเลยแอดมินพอเลย
ก็หล่อซะขนาดนี้อ่ะ
ครับเป็นพี่เลือน
พี่น้องน้องถ่าย TikTok ให้พี่หน่อยดิน้องชาย
ไม่
โอ้
ฮัลโหล
ย้ายย้ายย้าย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสภาสภาจะฝากอีกเรื่องนึงเนาะสภาจะฝากอีกเรื่องนึงคือ เป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเอ่อการแจ้งแล้วกัน ทีเนี้ยสภาจะให้ตกลงกันก่อนเลยว่าจะมีการแจ้งกันหรือเปล่าแต่ถ้ามีการแจ้งในกรณีที่พบว่าเล่นโป หรือเล่นอะไรตัวแปลกอะไรเงี้ยสามารถแจ้งได้ แต่ที่สภาจะถามเนี่ยเป็นเรื่องการบัฟหรือเรื่องอื่นมากกว่า ว่าเราจะมีการแจ้งมาหรือเปล่า สภาอยากให้ตกลงกันตรงนี้เลย เพราะว่าสมมติว่ามีการแจ้งเกิดขึ้น แล้วเราตกลงว่าไม่แจ้งเนี่ยนายกหลังบ้านเนี่ยจะปัดตกหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกแจ้งก็คือแจ้งไม่แจ้งก็คือไม่แจ้งเออคุยกันให้ดีก่อนเกิดอาการแบบสาดใบเกิดขึ้น แต่ถ้ามีการโปหรืออะไรก็ตามอะไรเนี้ยแจ้งได้
งั้นถ้าสมมติว่าดีลกันไว้ว่าไม่แจ้งก็แปลว่าปลด limit toxic ร้อยถูกไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ ต้องบอกว่าต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าตั้งแต่เรารู้ไหมว่ามีเหตุการณ์อะไรเข้ามาบ้าง เออเหตุเหตุการณ์อะไรเข้ามา อ่า ตั้งแต่เรื่องเอาไปว่ามันมีเหตุการณ์ข้างนอกเนาะที่ว่า FiveM มันลดความรุนแรงตรงนั้นไปแล้วสภาไม่อยากให้ปล่อย toxic ร้อยอืมต้องเข้าใจหน่อยตรงนี้ มันว่าผิดกฎเรื่องโปรอ่ะ เออ ทีเนี้ยจะถามก่อนว่าจะแจ้งกันไหมเออต้องพูดก่อนแจ้งหรือไม่แจ้ง อืมอยากให้เคลียร์เคลียร์กันก่อนถ้าไม่มีการ อืม ครับเอาอย่างนี้ใช่ไหมโอเคได้ได้ได้
อ่า ใช่ พอรู้ว่าไม่แจ้งก็จะแบบ
เออเอาให้ให้เขาเล่นกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวตอนจบค่อยมาคุยกับหัวแก๊งแต่ว่าจำไว้นะครับ ทุกคนเล่นให้สนุกนะครับ อย่าให้เกมเล่นเรานะ เล่นให้สนุกนะ
ค่ะ
โอเคครับถ้างั้น
โอเคโอเคค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอวางเงินเดิมพันนะคะเอ่อ ไอ ดี สี่เก้าเก้าครับคนละ สี่ เอ็ม
พี่โกพี่โกสี่เอ็ม
เราเราเริ่มพรุ่งนี้เหรออ้าวเริ่มพรุ่งนี้เลย
ดอกอะไรพวกนี้ก็เข้าร่วมได้ปกติเลยนะครับ
ถามถามเรื่องข้อออกสล็อต
โจลีน
สี่เอ็ม
โจลีน
แต่เรื่องเข้าออกสล็อตปกติเลยนะ
มันมันถามมันถามเรื่องเอาคนเข้าออกแล้วพี่
สี่ เอ็ม ครับเลข
จริง ๆ มันสวนเราอ่ะหนูอยากให้เราเริ่มวันนี้เลยนะ เพื่อที่แบบไม่ให้มันเอาคนเข้าออกอ่ะ แล้วต่อให้มันตมหนีเราก็มาเล่นพรุ่งนี้ก็ได้อ่ะ
เออต้องรีบคุยอะพี่ไม่งั้นไม่ได้อะเนี่ย
ลองลองถามดู
ฮัลโหลใครมี สี่ เอ็ม ป่ะออกไปก่อนดิที่โตเกียวไม่อยู่อ่ะ
คุยเลยเดี๋ยวมันออกจากสภาเราไม่นี้นะ
กิโกะอยู่ปะมัน
พี่โกะก็ตามอยู่กับพี่สาธุ
มันถามสภาเรื่องเอาคนเข้าสล็อตแล้วนะ
แต่อยากเล่นแม่งวันเนี้ยคืนน่ะ
มีพี่โจ
โจเลขอะไร
ถ้าเกิดว่าเรื่องเรื่องเรื่องพรุ่งนี้มันอาจจะเปลี่ยนเอาคนอื่นคนนู้นคนนี้มาก็ได้
พี่โจบอกเลขมาเพราะเขยอยู่เลเบล
เลขสองหนึ่งหนึ่ง
จริงมันเปลี่ยนคนมาแน่นอน
ไอ ดี สี่เก้าเก้า
นะฝากตังค์แหวนพี่โจ
เอาเข้าออกสล็อตได้ยันสองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้เลยครับ ยังเข้าออกได้ปกติเลยครับ จนกว่าสภาจะประกาศ
เขาบอกเขาบอกเข้าออกได้
พี่โจแป๊บนึง
ใช่ เดี๋ยวสภาประกาศให้ เข้าออกได้ปกติ
เขาบอกเอาเข้าออกสล็อตได้จนถึงสองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้
สถานที่ไฟแรกลืมแจ้งเลย
มันคือกฎที่นี่เหรอ
สภานัดให้
คิดว่าจะใช่นะ เพราะตอนเรียวเซนเขาก็พูดแบบเนี้ยเข้าออก
ไปแรกสนามบินล่างเขาบอก
จริงๆก็เริ่มวันนี้แหมมันรอเที่ยงคืนหรือเปล่า เพราะมัน
คุยได้ไหมอะพี่
เออคุยไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้เลยเหรอพี่ว่าแบบเล่นเลยไหม
เอาคนเข้าออกไม่ได้เหรอพี่
ฮัลโหลพี่มา
ใครเป็นคนเลือกเวลา
ไม่ต้องรอ
เอ้มามาขายเพลงมาขาย
สภาเหรอ
มาขายเพลงให้กัน
ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนคนมาเราก็ต้องยอมรับอ่ะ
พี่โจเข้าไหมมีโอนไปแล้ว
ไม่ต้องกลัวหรอก คนเหมือนกันชนกันได้อยู่ละ
คุยเรื่องเวลาไม่ได้เหรอพี่
ไม่ไม่ไม่เหมือนที่เราน้องมันคุยไม่ได้ ของเรามัน
เขาบังคับ
เลยไม่ดีกว่าเหรอ
เขาบอกว่าสภาบังคับให้ได้แค่ไฟตรงอะถ้าเป็น story
อุ๊ยได้
อีกฝั่งไม่ยอมอะก็คือไม่ได้ไง
ไฟแรกไฟเดียวไงไฟเดียว
เขาหมายถึงว่าเหมือนตอนแรกอะฉันตอนแรกพี่โจบอกว่าเล่นตีหนึ่งเลยได้ไหมสภาบอกว่าคือเกรงว่าหมอเขาจะไม่พออะไรเงี้ยเขาก็เลยอยากให้ไปเล่น peak time แทนมากกว่า
จริงๆก็แบบยืนว่าเริ่มเลยแต่แบบ
ไม่ถ้า
ใครมันชน
เข้าใจป่ะว่าถ้าเกิดว่ามันเริ่มเลยอ่ะคือสภาไม่นับไฟเราตีไปมันก็ไม่ไม่ได้อะไร
กู อะ
อย่างน้อยก็แต่
แค่ไม่อยากให้มันเอาคนเข้าออกไง
เออไม่อยากให้คนเข้าออกเลยพี่
เราเรายังเอาคนเข้าออกอยู่เลยไอ้เหี้ยเราก็อาจจะเปลี่ยนได้ไง
ไม่แต่เขามีโอกาสเยอะกว่าเราไงพี่
เออใช่เถอะเขาเลือกแล้ว
มันเอาคนเข้าออกแล้วของมันเท่าเราไหมอ่ะ
คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาใคร
ตอนนั้นเขาเลือกแล้วเขาเลือกแล้ว
เข้าไหม
ไม่เป็นไรหรอกใจอยู่
เล่นให้เต็มที่ก็พอ กลัวทำไม
บอกแล้วว่าให้รีบตื่น
เออพี่กับ
ไม่เอาผู้ชายมาเล่นกับเราหรอก
มันมีนะพี่คนนึงอ่ะ
ไม่เล่นก็คือไม่เล่นไง
ยังไงก็เยอะกว่า ถ้าเขาเขาเอาคนใหม่เข้ามามันไม่พอหรอกอาวุธอะ
ไปลอง
เขาเลือกแล้วเป็นไร
ซ้อม รวมกันก่อนไหมอะเซตเราเพิ่งมาเล่นด้วยกันอะ
ถ้าซ้อมก็ต้องซ้อมเวเวลาเนี่ยพี่ เพราะว่าถ้าซ้อม peak time ก็ไม่ได้แหละ peak time ก็มีตีตอนสองทุ่มครึ่ง
จักจะมาซ้อมกับเราเวลานี้
มีคนจีบเหรออีเน่
แต่มันเฮด
ง่วงอะ
ลองให้เขามาซ้อม
พี่ให้ก่อนมา
เอ้ยกางเกงเหลืองนี่
ซ้อมกับไดมอนด์เฮดเลดี้ไหม เออตามน้องมา ยี่สิบคน
ก็ลงให้ใส่ไม่ใช่เหรอคะเดี๋ยวคุณลงเขาน้อยใจก็เลย
ไหนนี่โตเกียวไปไหนนี่
ผมเมาครับเมาแล้ว
โอ้
ตูน ตูน โอ้ โอ้
ยายแล้วหลานไปไหนน่ะ
อืม
เป็นไรนี่
จริงเหรอ
โอ้ย
ฝากแมวเลี้ยง อ๋ออ๋อ สาวๆเล่นกันใจเย็นๆนะสาวๆรู้ไหมเนี่ย
ค่ะ
อย่าดื้อนะ
โอเคค่ะ
ไม่ว่าไม่ใครไม่ว่าใครก็ได้พี่ทุกคนอ่ะโอเคไหมไม่ต้องแย่งกัน
อืมฮะ
นี่ครับ
ครับ
น่ารักจังเลยอ่ะขอจีบได้ปะ
ได้เนี่ยยายผมนะจีบยายผมไหม
ไม่ไม่ไม่จีบแอดมินอ่ะชอบแอดมินอ่ะ
ยายช่วยหน่อยยาย
เอาไปไหน
ไปเปลี่ยนชุดไหมพี่
ไม่ใช่ใครจะไปแบรนด์เอง
เออเน่สูตรเลขอะไรพาไปหน่อยดิ
สองทุ่มนะ
ใส่ชุดนี้เองชอบชุดนี้ไม่อยากใส่สูท
อยู่บนเนี่ยบอส
ขออนุญาตขออนุญาต
บอส
ต้องเปลี่ยน
เราขอตื่นไวๆกันหน่อยนะเรา
ทุ่มหนึ่งอะมาได้แล้ว
ตอมอได้เลยปะ
เปลี่ยนสูตรค่ะนาตาลีเปลี่ยนเปลี่ยนใส่สูตร
ตอมออะไรคะใส่อยู่แล้วค่ะ
ใส่อยู่แล้ว
มันก็ใส่อยู่แล้วค่ะ
ไปด้วยไม่ได้เหรอคะ
ไม่ไม่แซะนะระหว่างเนี้ยคือไม่แซะนะ
ขึ้นมาเจ๊
หาซ้อมเหรอ
ไปไหมครับ
เออไปซ้อมกันไหม
ซ้อมซ้อมกับแมนซ้อมกับไดมอนด์เฮดใช่อ่ะ
หนูว่าเรา
ก็ไม่รู้จะซ้อมกับใครแล้วพี่เวลาเนี่ย
เดือนสดอยู่แล้ว
พี่มีก็ซ้อมกันเองก็ได้
ซ้อมกันเองไง
พี่ซ้อมกันเองพี่
งั้นก็วอร์โซนที่แลเอที่ตรงน้ำพุแลนด์มาร์ค
อะไรนะ
ขี้เกียจซ้อม
เอาพวกหมวกแดงไปแบ่ง
ขี้เกียจเราจะชนะไหม
อะไรไม่ได้กดวอพูดอะโหล
ไอโซเฟียพูดขี้เกียจเหรอ
ฮะไม่ใช่
โอ้โหไม่ได้กดวอลกูด่าในวอลด้วยเมื่อกี้
ไม่จะบอกมันว่ามันเสนียดเข้าใจหรือเปล่าไม่ได้จะพูดว่าขี้เกียจ จะฟังไม่ดีหรือเปล่าคนแก่
เอาเอา